สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอน เรียกว่าบอกดีกว่า <laughs> วันนี้จะมาบอกวิธีการแปลงไฟล์นะคะ จากไฟล์ png ไปเป็น eps กับ jpg นะคะ เพื่อที่จะส่งในเว็บ Freepik นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรม Illust ก่อนนะคะ โอเค หลังจากนั้นให้เรา create new นะคะ ตั้งตรงนี้ค่ะ เป็น 3,000 คูณ 3,000 พิกเซลนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น 300 ppi นะคะ หลังจากนั้นก็กด create เราจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกตรง stroke ตรงนี้ <laughs> แล้วก็กด none นะคะ แล้วก็คลิก fill ขึ้นมา คลิกสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลากให้เต็มพื้นเลย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้กดไฟล์ แล้วก็ Open เลือกไฟล์ที่เราจะทำการแปลงนะคะ สมมุติเราเลือกเป็นอันนี้ เราก็จะได้ไฟล์ png มานะคะ หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ zoom out เราจะได้เห็นเต็มๆนะคะ หลังจากนั้นให้เราลากขนาด ลากขนาดเท่าไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกนะคะ แต่ว่าอย่าให้ใหญ่กว่าแผ่นสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ลากมาด้านข้างค่ะ หลังจากนั้นให้กด Object ก็ Rasterize นะคะ คลิก Transparent นะคะ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นให้เรามาตรงที่ Image Track นะคะ คลิกลูกศรตรงนี้แล้วก็ Hide อันแรกนะคะ Hide สักอย่าง Photo <laughs> มันก็จะทำการแปลงไฟล์นะคะ ให้มีขนาดเล็กลง แต่ว่ายังคงคุณภาพอยู่นะคะ ไฟล์ไม่แตก หลังจากนั้นให้เรากด Expand แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวา Ungroup นะคะ หลังจากนั้นให้แตะด้านนอกหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็แตะพื้นขาวหนึ่งครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Black Space ก็คือลบออก เราก็จะได้ element ของเราใน ความละเอียด ความจุที่น้อย แล้วก็ยังมีความคมชัดเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้น คลิกลากครอบ Element ของเรานะคะ แล้วก็คลิกขวา คลิกที่คำว่า Group นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลื่อนกลับมาไว้บนกระดานเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เราอาจจะย่อให้เล็กลงหน่อยก็ได้นะคะ เผื่อมันจะไม่ผ่านเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ Save As นะคะ คลิกตรงนี้เป็น EPS นะคะ กด Save พอขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น Illust 10 นะคะ กดโอเค กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะได้ไฟล์ EPS แล้วนะคะ แล้วก็ให้คลิกไฟล์ Export นะคะ แล้วก็ Export as นะคะ คลิกตรงนี้เป็น JPG นะคะ ติ๊ก Use Artboard ด้วยนะ แล้วก็ Export นะคะ กดโอเค เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ไฟล์ นี่เราได้แล้วนะคะ เป็น EPS กับ JPG นะคะ ซึ่งถ้าเราจะส่งงานใน Freepik นะคะ เราต้องมีชื่อของสองไฟล์เนี้ยเหมือนกันนะคะ เราก็ลบศูนย์ ลบขีด 01 ออกค่ะ มันก็เหมือนกันแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นให้เราไปที่ เข้าไปใน Freepik Contributor ของเรานะคะ แล้วก็คลิกตรงอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาคลิก Browse เลือกไฟล์เมื่อกี้ที่เราทำการ track ไว้นะคะ คลิกลากครอบทั้งสองอันเลยนะ แล้วก็กด Open แบบนี้นะคะ แล้วก็ See upload your file เท่านี้เราก็จะได้แล้วค่ะ ได้ไฟล์เข้าไปอยู่ในกล่องอัปโหลดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชื่อ ติ๊กใส่ชื่อ ใส่ text ใส่ keyword อะไรนี้ แล้วก็กด submit เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ